สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าผ่านคลิปวิดีโอการเรียนรู้ที่จะนำเสนอให้กับนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้นะครับติดตามชมได้เลยครับจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด และคุ้มค่าหมายถึงความเข้าใจถึงสาเหตุหรือเหตุผลของการประหยัดการร่วมมือกันเพื่อรักษาควบคุมดูแลหาวิธีการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่ให้เหมาะสมและเป็นไปตามความจำเป็นรวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดตลอดจนกระตุน้นและสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัวสังคมและประเทศชาติ มีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนักเรียนครับรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าแนาวทางการมีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างประหยัดและคุ้มค่ามาดูการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นกันก่อนนะครับ ไม่ทิ้งเศษอาหารกระดาษสารเคมีทุกชนิดและผ้าอนามัยลงในชักโครกเพราะจะทำให้สูญเสียน้ำในการกดล้างสิ่งเหล่านี้หลายครั้ง 2. ตรวจสอบการไหลของน้ำโดยดูจากท่อน้ำก๊อกน้ำหรือสายยางหากพบควรรีบบอกผู้ปกครองให้ซ่อมทันทีใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำเช่นชักโครกประหยัดน้ำฝักบัวประหยัดน้ำก๊อกประหยัดน้ำนะครับ รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าขณะที่อากาศเย็นช่วยประหยัดน้ำได้มากกว่าการรดน้ำตอนแดดจัดนะครับปิดน้ำไม่ให้ไหลทิ้งขณะอาบน้ำสระผมล้างจานแปลงฟันถูสบู่ล้างผักผลไม้และล้างจานในภาชนะที่กักเก็บน้ำได้เพียงพอโดยไม่ต้องเปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลาใช้น้ำสุดท้ายของการล้างจานซักผ้าหรือถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ ซักผ้าด้วยมือและรองน้ำแค่พอใช้ไม่เปิดน้ำไหลทิ้งตลอดเวลาและนี่คือการใช้น้ำอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นนะครับมาดูการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและเป็นไปตามความจำเป็นกันบ้างนะครับปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์5เพราะคุณภาพได้มาตรฐานและประหยัดพลังงาน ถ้าอากาศไม่ร้อนมากควรเปิดพัดลมแทนการเปิดเครื่องปรับอากาศมันตรวจสอบสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอหากพบว่าชำรุดให้รีบบอกผู้ปกครองซ่อมแซมทันทีใช้หลอดไฟฟ้าประหยัดพลังงานเช่นหลอดไฟแบบตะเกียบไม่ควรพรมน้ำเสื้อผ้าจนแฉะเพราะจะทำให้สิ้นเปลืองไฟฟ้าเวลารีดผ้าไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมกันหลายชนิด ปิดตู้เย็นให้สนิทไม่เปิดตู้เย็นบ่อยทําความสะอาดตู้เย็นเป็นประจำและไม่ใส่ของร้อนในตู้เย็นนะครับและนี่คือการใช้ไฟอย่างประหยัดนะครับความรู้เพิ่มเติมฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าคือเครื่องหมายการแสดงประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆน,น,นะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัดพลังงานและทรัพยากร เช่นโครงการห้องเรียนสีเขียวเพื่อส่งเสริมทัศนคติและค่านิยมในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพแก่เยาวชนของชาติตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมโดยผ่านระบบการศึกษาของประเทศเพื่อปลูกฝังอุปนิสัยในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพให้ยั่งยืนนะครับโครงการห5 5หหช่วยลดค่าไฟฟ้าของคนไทย ร่วมใจลดภาวะโลกร้อนซึ่งมีเป้าหมายรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ห้าในช่วงฤดูร้อนเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานของประเทศโครงการนำร่องผลิตไบโอดีเซลตามแนวพระราชดำริซึ่งประกอบไปด้วยโครงการช่วยลดภาวะโลกร้อนโครงการปลูกป่าถาวรน,นะครับ คุณการทำให้บ้านของเราประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยากไปดูกันว่ามีวิธีใดบ้างวิธีที่ 1. ปลูกต้นไม้ช่วยบ้านประหยัดพลังงานร่มเงาของต้นไม้จะช่วยลดความร้อนไอน้ำจากต้นไม้ช่วยให้อากาศรอบๆบ้านเย็นสบายและปลูกหญ้าคลุมดินช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านวิธีที่ 2. ติดก,กันศาสตร์คุณค่าที่เจ้าของบ้านควรรู้ กันสร์จะช่วยบังแสงแดดลดความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างดีวิธีที่3ติดฉนวนกันความร้อนให้บ้านฉนวนกันความร้อนคือวัสดุที่กั้นความร้อนส่งผลให้บ้านเย็นสบายลงทุนติดเพิ่มรับรองว่าคุ้มวิธีที่4รีดผ้าไม่ให้เปลืองไฟทำไงดีรีดผ้าต่อนหนึ่งครั้งควรรีดหลายๆชุดและรีดผ้าบางก่อน ไม่พรมน้ำชุ่มจนเกินไปเพราะจะเสียความร้อนในการรีดมากขึ้นอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จ3-4นาทีทุกครั้งเพราะความร้อนที่ยังมีอยู่รีดผ้าชนาิดอีกหลายผืนวิธีที่5อาบน้ำอุ่นแบบอุ่นกระเป๋าคอยตรวจอย่าให้มีน้ำรั่วจ,จากฝักบัวเพราะจะทำให้เครื่องทำงานโดยเปล่าประโยชน์ปรับความแรงน้ำระดับปานกลางก็พอใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเฉพาะวันที่อากาศหนาว วิธีที่6เป่าผมยุคนี้ต้องประหยัดพลังงานเลือกที่เป่าผมที่มีขนาดพอเหมาะกับการใช้งานเช็ดผมให้หมาดๆก่อนใดแต่งทรงถ้าแค่เป่าผมให้แห้งใช้ลมเย็นประหยัดกว่าวิธีที่7ตู้เย็นชื่นใจค่าไฟก็ลดควรตั้งตู้เย็นห่างจากผนังอย่างน้อย15ซนติเมตรอย่าแช่ของจนแน่นความเย็นจะไม่หมุนเวียน ไม่ควรเปิดตู้เย็นค้างไว้นานๆหมันละลายน้ำแข็งอยู่เสมอและไม่ควรนำอาหารร้อนแช่ทันทีวิธีที่8รู้ไว้ก่อนติดแอร์เลือกใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์และมีฉลากประหยัดไฟเบอร์5ตรวจดูไม่ให้มีช่องให้อากาศร้อนภายนอกเข้าสู่ภายในห้องในห้องนอนไม่ควรติดพัดลมระบายอากาศ8วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้บ้านคุณก็ประหยัดพลังงานแล้ว ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลงสบายเงินในกระเป๋าลองไปทำดูนะคะสุดท้ายอย่าลืมเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์5ด้วยนะคะและนี่คือสาระดีๆจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานค่ะ Energy Guide 5วิธีประหยัดพลังงานง่ายๆในที่ทำงานการประหยัดพลังงานในที่ทำงานนั้นไม่ยากถ้าทุกคนร่วมมือกันและทำอย่างต่อเนื่อง รับรองเห็นผลแน่นอนวิธีที่1การใช้ลิฟต์ให้ประหยัดโดยการไม่กดลิฟต์ขึ้นลงพร้อมกันหากต้องการขึ้นให้กดขึ้นหากต้องการลงให้กดลงขึ้นลงชั้นเดียวเราควรหันมาใช้บันไดดีกว่ามองหาเพื่อนร่วมทางเพื่อช่วยกันประหยัดพลังงานวิธีที่2คอมพิวเตอร์กินไฟน้อยเมื่อใช้ถูกวิธีอันดับแรก ให้เลือกใช้หน้าจอขนาดเล็กจะกินไฟฟ้าน้อยกว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับช่วงพักอย่าลืมปิดสวิตช์หน้าจอตั้งเวลาประหยัดหน้าจอหรือสกินเซเวอร์ไม่ให้นานเกิน15นาทีที่สำคัญใช้งานเสร็จปิดเครื่องถอปดปลั๊กแบบนี้ประหยัดแน่นอนจากคอมพิวเตอร์ก็มาถึงเครื่องปรินเตอร์วิธีที่3ใช้เครื่องปรินเตอร์กี่ทีก็มีแต่ประหยัด เริ่มต้นง่ายๆด้วยการลดจำนวนเครื่องพิเตอร์ด้วยการใช้ระบบเครือข่ายเมื่อจำนวนเครื่องพิเตมพ์น้อยลงการใช้ไฟฟ้าก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับตรวจทานความถูกต้องก่อนสั่งพิมพ์จะช่วยประหยัดทั้งไฟฟ้ากระดาษและหมึกพิมพ์ลดการใช้ปรินเตอร์ด้วยการส่งเป็นอีเมลแทนวิธีที่4ถ่ายเอกสารให้ประหยัดง่ายนิดเดียววิธีนี้เริ่มจาก การถ่ายเอกสารเท่าที่จำเป็นกดปุ่มสวิตช์พักเครื่อง Standby Mode เมื่อใช้งานเสร็จเพราะจะกินไฟฟ้าน้อยกว่าปุ่มสวิตช์พร้อมใช้งานปิดเครื่องถอดปลั๊กหลังเลิกใช้งานทุกครั้งวิธีสุดท้ายง่ายมากปรับแอร์ที่26องศาเซลเซียสติดไฟตอนพักเที่ยงเท่านี้ก็จะช่วยให้สำนักง,งานและออฟฟิศของคุณประหยัดไปได้อีกเยอะหวิธีง่ายๆแค่นี้ ก็ทำให้คุณเป็นนักอนุรักษ์พลังงานตัวจริงแล้วและนี่คือสาระดีๆจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เวลาของข่าวอนามันวันนี้วันศุกร์ที่5มิถุนายน2552วันสิ่งแวดล้อมวันนี้นะคะ,คะมีความสําคัญค่ะโดยในจังหวัดภูเก็ตนั้นเครือข่ายภาคประชาชนสิ่งแวดล้อมก็ได้จัดงานฉลองวันสิ่งแวดล้อมโลกเพืเ่อสร้างพลังในการร่วมกันพิทักษ์สิ่งแวดล้อมติดตามได้จากคุณจันที่มาสมขันค่ะนี่คือตัวอย่างผลงานความคิดสร้างสรรค์ของสถานประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ที่รณรงค์ให้พนักงานในโรงแรมนำขวดพลาสติกเหลือใช้มาผลิตเป็นวัสดุรีไซเคิลหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นขวดน้ำอัดลมนำมาผ่านกระบวนการทำความสะอาดแล้วร่างแบบให้สวยงามตามความคิดสร้างสารรค์ลงบนขวดจากนั้นใช้หัวแร้งไฟฟ้าเจาะตามลวดลายแล้วลงสีด้วยสีเพ้นแก้วต่อเข้ากับหลอดไฟก็จะได้โคมไฟรีไซเคิลแบบนี้ค่ะ จกขวดพลาสติกที่ไรค้ค่ากลายมาเป็นโคมไฟขยะรีไซเคิลค่ะซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าแล้วนะคะยังช่วยลดสภาวะโลกร้อนอีกด้วยคะ่ะเช่อนเดีวยวกับชุดแฟชั่นขยะรีไซเคิลของโรงเรียนการจนวัตวิทยาที่นำขยะภายในโรงเรียนทั้งถุงพลาสติกกล่องนมและขวดน้ำนำมาตัดเย็บดีไซน์ให้เป็นชุด,ดราตรีสวมใส่คู่กับหมวกใบรู้โดยทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนที่ร่วมกันนำขยะรีไซเคิลมาสร้างเป็นผลงานที่มีคุณค่าเพื่อรวมเป็นหนึ่งพลังในการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสิ่งของที่ใช้แล้วนะครับเยอะแยะเช่นพวกถุงขนมแล้วก็ถุงเครื่องแ่งต่างซึ่งในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับเราจะเอามารียูดใหม่ในการที่จะ เพื่อให้หลายๆคนได้ตระหนักถึงภาวะสิ่งแวดล้อมตอนนี้นะครับกระเป่าผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะปลูกต้นไม้เยอะๆครับปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้ครับการรวมพลังเพื่อพิทักษ์สิ่งแวดล้อมภายในงานฉลองวันสิ่งแวดล้อมโลกจังหวัดภูเก็ตบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ72.3พามมหาราชินีมีประชาคมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจากทุกภาคส่วนเข้าร่วมเพื่อทำกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งการจัดนิทรรศการสาธิตกิจกรรมจัดการสิ่งแวดล้อม รวมถึงตลาดสีเขียวหลากหลายวิธีค่ะที่เราจะช่วยลดภาวะโลกร้อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเริ่มจากตัวคุณก่อนค่ะคําฝันวันสิงหว่าล้อมโลกคืออะไรคะโลกต้องการคนเป็นพลังช่วยหยุดยั้งภาวะโลกร้อนเย้ขอบคุณคุณจันทิมาและเด็กๆค่ะจากความพยายามในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะเด็ก เป็นยังไงบ้างครับได้เรียนรู้เรื่องราวของกรปลูก,กจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรกันแล้วหลังจากนี้นะครับให้นักเรียนนะครับทํากิจกรรมนะครับตามหัวข้อ,ขอที่ครูส่งไปให้ในกลุ่มไลน์นะครับสวัสดีครับ